สวัสดีครับ เจ้าพระยานะครับผม วันนี้จะมาพบกับ นวัตกรรมใหม่นะครับ เป็นเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับผมใช้แบตเตอรี่ นะครับ ใช้งานง่ายใช้งานแบบทั่วไปสวนไร่ฟาร์ม ให้อาหารปลาปุ๋ยเมล็ดนะครับ อะไรที่เป็นเมล็ดนะครับผมหรือว่าหว่านหว่านเมล็ดพันธุ์นะครับหว่านปุ๋ยนะครับ ให้อาหารปลาได้ง่ายมากนะครับผมแค่เปิดสวิตช์นะครับ นี่ตัวถังมัน ยี่สิบ ลิตรนะครับ บรรจุได้ ยี่สิบ ลิตร ถังหนาสุด นะครับ เราเลือกหนาที่สุด มีสายสะพายให้มีข้ออ่อนนะครับ ข้ออ่อนอย่างแข็ง นะครับผมตัว ตัวนี้คือตัวการที่เราใช้ในการปรับนะครับ เปิดเครื่อง นะครับ แล้วก็พ่นนะครับหนึ่งสวิตช์นี่ครับ นี่ เขาจะทำการปุ๋ยก็จะไหลดูดมานะครับ ดูดมาเสร็จตัวนี้ตัวจานก็จะทำการเหวี่ยง เหวี่ยงเมล็ดออกมานะครับผมเราสามารถปรับความแรงนะครับ ได้โดยการใช้วอลลุ่มก็ได้นะครับ ให้เลือกเอาถ้าสวิตช์แรงเลย ถ้าวอลลุ่มจากเบาๆนะครับเห็นไหมเบาพ่นใกล้ๆถ้าแรงๆพ่นไกลๆ อ่า ดีมากครับตัวนี้ อ่าปิดปั๊บ นะแล้วก็สามารถ ปรับปริมาณปุ๋ยที่ลงมาจากท่อนะครับ ลงมาจากท่อตัวนี้ปุ๊บตัวนี้ตัวนี้เลย ค่อยๆเปิดได้เอาเอาน้อยเอามากน้อยเท่าไหนเอาเอาสุดก็เปิดให้สุดเลยนะครับ เอาน้อยก็เปิดได้น้อยนะครับ จับง่ายนะครับ จับง่ายมากน้ำหนักเบานะครับ ไม่หนักมาก และที่สำคัญจะให้รัศมีในการ ที่ปุ๋ยออกออกน้อยหุบเลยครับ ปิด อ่ะมันก็จะออกมาแค่ช่วงนี้นะครับ รัศมีก็จะอยู่แค่ช่วงนี้ แต่ถ้าเราอยากแบบเปิดบานๆเลยนะครับ ให้มันออกเวียงออกไปไกลๆเยอะๆเลย นี่ มันก็จะเป็นรัศมีวงกว้างนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับผมเพิ่งเปิดตัวแบตเตอรี่นะครับที่ถังตัวนี้แบตเตอรี่ แปด แอมป์นะครับ ใช้ได้ประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมง ชาร์จก็ ห้าถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ นะครับผมอ่ะตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ก่อนยังไม่ให้ดูอ่ะที่ชาร์จพร้อมนะครับตัวกอเมล็ดนะครับ มีก็เทใส่เข้าไปเลยนะครับผม ตัวนี้ มีที่ชาร์จมีอะไรให้พร้อมนะครับ ราคาเปิดตัวแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะ ค่าค่าบริการส่ง แล้วก็เก็บเงินปลายทางหนึ่งร้อยนะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้ว หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ผมรับประกันตัวเนี้ยแบตเตอรี่ให้หนึ่งปี นะครับผม มีปัญหาทักมาในเพจได้เลยนะครับ สนใจสั่งซื้อก็แจ้งมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ